โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ จะมารีวิวมังงะที่หลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอกันอยู่นะครับ รวมถึงตัวผมด้วย นึกว่าชีวิตเรากลายเป็นเกมจีบสาวไปซะแล้ว กลับเป็นเกมเอาชีวิตรอดไปซะอย่างนั้น ชื่อยาวเนาะ จัดจำหน่ายโดยสยามอินเตอร์คอมิกดาร์กนะครับ ก็ dark สมชื่อนะครับเรื่องนี้ มันเป็นอะไรที่แบบวิปริตพอสมควรน่ะสำหรับคนที่เคยอ่านแล้วก็น่าจะทราบกันดี สำหรับตัวผมแล้วนะ มังงะเรื่องนี้มันมีจุดอ่อนอยู่แบบ2อย่างอ่ะคืออย่างแรกนะตัวพระเอกอ่ะ เปิดตัวมาได้แบบค่อนข้างที่จะแบบหื่นกามเลยนะ แต่กลับกลายเป็นคนดีคนดีซึ่งทำให้แบบผมรู้สึกแบบหงุดหงิดหงุดหงิด ยังบอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> แล้วก็ อย่างที่2นะครับก็คือเรื่องลายเส้นนี่แหละลายเส้นเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ธรรมดานะธรรมดาไม่มีอะไรหวือหวานะครับ สำหรับเรื่องนี้ลายเส้นธรรมดาแต่ว่า ก็จะได้ฉากที่แบบหวือหวาเข้ามาทดแทนเนาะสำหรับเรื่องนี้ นี่ ก็เรียกว่า อาซากันเลยทีเดียว ตรงนี้ก็ต้องขอชมเชยทางสยามนะครับที่แบบว่า ไม่มีเซ็นเซอร์มาให้กวนใจเลยเรียกว่ายศ ทางต้นฉบับมาทั้งดุ้นเลยแหละ กระดาษก็ดีนะเป็นกระดาษถนอมสายตา ระดับหนึ่ง ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่านนะครับ เนื้อเรื่องย่อๆก็จะประมาณว่าพระเอกของเราเนี่ยคือฮาเซกาวะเรียวเนี่ยอยู่มาวันนึงเนี่ยก็ได้รับพลังมาอย่างแบบไม่มีสาเหตุอ่ะ เป็นพลังที่ไว้ค้นหาเป้าหมาย ที่เป็นหญิงสาวเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ โดยที่หญิงสาวทั้งหมดนั้นเนี่ยล้วนแต่มีแบบมีปัญหานะมีปัญหาไม่ก็เป็นตัวปัญหาที่แบบมีจิตวิปริตทั้งสิ้นเลย นอกจากนั้นพลังของพระเอกเนี่ยนะก็ยังสามารถเซฟแล้วก็โหลดได้ด้วยเรียกว่าสามารถย้อนอดีตอะย้อนกลับไปแก้ไขสถานการณ์ได้ ขี้โกงเนาะ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์มากมายนะครับที่แบบเป็นตัวช่วยเหลือเป็นอุปกรณ์ที่แบบเหนือสามัญสำนึกไปพอสมควรเลยแหละ แต่ก็ต้องเสียเงินที่แบบ ซื้อ เพื่อแลกมานะครับ แล้วก็เรียกไงดี หลังจากที่ทำภารกิจสำเร็จก็ จะได้รับเงินรางวัลตอบแทนกลับมานะครับ ก็คร่าวๆเนาะสำหรับเล่มหนึ่งตอนนี้ทางญี่ปุ่นรู้สึกว่าจะไปถึงเล่ม8ละน่าจะทำ มังงะเรื่องนี้น่าจะทำมาจากเว็บโนเวลนะครับถ้าผมไม่ผิดพลาดอะไรจากข้อมูล ราคา130 บาทนะครับ ถ้าสั่ง pre-order จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องเนี้ย ทางสยามเนี่ยเขาโพสต์ในเพจว่าเป็นการ pre-order ช่วงประมาณวันที่ 9 หรือวันที่ 10 เนี่ย แล้วก็แจ้งว่าจะจัดจำหน่ายวันที่ 20 นะ แต่ว่าผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมมันถึงมาก่อน กำหนด อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน ราคาหน้าปกอยู่ที่300 เอ้ย ขอโทษครับ 130 บาท แต่ทางหน้าเว็บก็อยู่ที่ 100 กับอีก 10 บาทนะครับ ไม่รวมค่าขนส่ง ก็ สำหรับตัวผมก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าครับ ทุกบาททุกสตางค์กับ มังงะเรื่องนี้ ชอบอ่ะ แหม่ วิปริต สาย dark ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับ มังงะเรื่องนี้ สยามอินเตอร์ dark dark สมชื่อครับผม ก็ อย่าลืมไปซื้อหาอ่านกันนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย